สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Clash of Clans นะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่บ้านศาลากลางเลเวลแปดนะครับ ก็กำลังอัพอุปกรณ์ก่อสร้างทั้งหมดนะครับ ให้ตันก่อนที่เราจะขึ้นไปบ้านเลเวลเก้านะครับ ก็คิดว่าน่าจะอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ เราจะอัพตันให้ตันให้หมดทุกอย่างเลยนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปสู่บ้านเก้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะพาท่านผู้ชมไปดู อ่า การตีบ้านของเราอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะใช้ทหารแคนตัวหนึ่งนะครับ ทหารแคนตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับการนำไปลุยบ้านแปดกับบ้านเก้านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ทหารแคนที่เราพูดถึงก็เป็นนี่ครับท่านผู้ชมผู้พิทักษ์พงไพรนะครับ จะเป็นใครซะอีกไม่ได้นะครับ เพราะว่าผู้พิทักษ์พงไพรเนี่ยนะครับ สามารถเจาะกำแพงนำ อ่า ทหารของเรานะครับ เข้าไปด้านในได้นะครับ ไม่สนใจกำแพงเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับสำหรับการที่เราจะไปตีบ้านแปดหรือบ้านที่สูงกว่าก็คือบ้านเก้านะครับ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่บ้านแปดนะครับ ก็เหมาะเลยนะครับ ทหารแคน อ่า ผู้พิทักษ์พงไพรนะครับ ตามไปแล้วก็เราจะนำยักษ์ไปด้วยนะครับ ก็ไปเป็นตัวแท้งนะครับ ให้ อ่า ทหารต่างๆที่เรานำไปนะครับ เจาะเข้าไปแล้วก็ตามไปด้านในนะครับ แล้วก็ทำลาย อ่า ทำลายด้านในให้สิ้นซากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เราจะเอาน้ำยาแช่ไปด้วยนะครับ อ่า เราก็ทำการซื้อไปนะครับ สิบแปด นะครับ ก็เป็น สิบแปด เหรียญนะครับ ที่เรามีเหรียญในแคนอยู่นะครับเรามีอยู่ สามสิบเจ็ด เหรียญนะครับ เราก็ทำการซื้อไปเลยครับ เช็คทหารของเราก่อนนะครับ ว่ามาครบหรือเปล่านะครับ นี่ครับ มาแล้วครับ ทหารแคนของเรานะครับ เราใช้ชุดนี้นะครับ ไปตี อ่า บ้านที่สูงกว่าดีกว่านะครับ ของเราอยู่บ้านแปด เราจะไปตีบ้านเก้า ดูซิว่าจะสามารถตีได้สองดาวหรือสามดาวหรือเปล่านะครับ ไป เราไปชมกันครับ ด้วยทหารแคนผู้พิทักษ์พงไพรนะครับ เออ ลืมบอกไปนะครับ ส่วนทหารที่เราใช้ในการตีก็เป็นทหารชุดเดิมนะครับ เซตเดิมก็คือขวานเก้านะครับ แล้วก็เปก้าสามนะครับ แล้วก็จะเป็น อ่า วิสาดพ่อมดของเราสิบนะครับ เอาระเบิดไปด้วยนะครับ ไปเจาะด้วยนะครับ แล้วก็มีเศษธนูหนึ่งนะครับ น้ำยาเราก็จะใช้น้ำยาฮิวเลือดสองนะครับ น้ำยาบ้าคลั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็น้ำยาพิษติดไปด้วยนะครับ แล้วก็เอาคิงไปด้วยนะครับ เราจะไปตะลุยบ้านเก้ากันนะครับ ดูซิว่าจะสามารถ อ่า ทำได้สักกี่ดาวนะครับ สำหรับ อ่า ผู้พิทักษ์พงไพรของเรานะครับ ไป นี่ครับ เปิดแรกมาเลยนะครับ อ่า เราจะเน้นตีบ้านนะครับ เราจะไม่เน้นอ่าทองเท่าไหร่นะครับ เพราะเราจะตีโชว์นะครับ เดี๋ยวเราดูว่า ผู้พิทักษ์พงไพรเราจะเอาบ้านนี้อยู่หรือเปล่านะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็ทำตามสเต็ปของเรานะครับ ก็ปล่อยเป็กก้าไป สามตัวนะครับ แล้วก็ปล่อยพ่อมดไป เสร็จแล้วเราก็ระเบิดเข้าไปชั้นก่อนครับ แล้วก็นำผู้พิทักษ์พงไพรเราปล่อยไปครับ พร้อมกับยักษ์นะครับ แล้วก็ตามด้วยขวานตามไปเลยครับ ตอนนี้เราก็ปล่อยน้ำยาฮิวเลือดไปครับ ขวานเราจัดการภายในเกือบเกลี้ยงแล้วนะครับ ไปการบ้านได้แล้วนะครับ น้ำยาฮิวเลือดหน่อยครับ เดี๋ยวตายหมดนะครับ ยิงเราก็เจาะไปด้านนี้แล้วกันนะครับ ไปช่วยหน่อยนะครับผมว่าโอเคนะครับ ผู้พิทักษ์พงไพรเลือดเรายังไม่ค่อยลดเท่าไหร่ ปล่อยธนูไปเก็บนิดนึง ขวานเรายังอยู่นะครับ อ่ะเราแช่ปืนพกไปหน่อยครับ พอมันยิงขวานเราอีกทีเดียวก็ตายครับ เป็นไงครับ ดูผู้พิทักษ์พงไพรเราครับ น้ำยาลืมใช้ครับ ทิ้งไปเลยครับ อ้าวขวานตะเกือบตายนะครับ ขวานเรา ผู้พิทักษ์พงไพรเรายังอยู่นะครับ เป็นไงครับ สูตรนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับทหารตัวใหม่ของเรานะครับ ผู้พิทักษ์พงไพรนะครับ ถ้าใครมีบ้านสูงๆก็ส่งได้เลยนะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับ ไม่ต้องใช้เหรียญซื้อนะครับ เป็นไงครับ ตีได้สามดาวนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกสักรอบสองรอบนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าเหรียญพอที่จะซื้อหรือเปล่านะครับ ไป เช็คทหารก่อนนะครับท่านผู้ชม ทหารชุดเดิมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขอ ผู้พิทักษ์พงไพรนะครับตัวเดิมนะครับ ตัวที่เราจะเอาไปด้วยนะครับ นี่นะครับสิบแปดนะครับซื้อได้อีกรอบเดียวนะครับก็ตีรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วกันนะครับ ไปไม่รู้ว่าจะได้สามดาวเปล่านะครับ แต่ผมว่าค่อนข้างที่จะ ได้นะครับน่าจะได้นะครับ เต็มที่เกินสองดาวขึ้นไปแน่นอนนะครับ สำหรับทหารแคนตัวนี้นะครับถือว่าโกงเลยนะครับผู้พิทักษ์พงไพรนะครับ นี่ครับ มาดูบ้านนี้กันนะครับ เดี๋ยวเราตะลุยเลยดีกว่านะครับก็ อุปกรณ์ต่างๆเขาค่อนข้างที่จะตันหมดแล้วนะครับอาวงอาวุธนะครับ คิงก็ตันเอ้ยควีนก็ตันด้วยนะครับ เราลงทางด้านนี้ดีกว่านะครับด้านที่ไม่มีควีนนะครับ ก็ เอ็กซ์ต้าเราไปครับสามตัวเหมือนเดิมครับแล้วก็พ่อมด เปิดทางไปครับ ระเบิดเปิดไปด้วยครับ เอาเอาเอามีเสาไอ้นี่มาครับ เราก็เอาคิงตามไปเลยครับ ก็ผู้พิทักษ์พงไพรเช่นเคยครับ ตัวเดิมเราครับโชคดีที่เขาไม่มีทหารแคลนนะครับ เปิด ใช้คิงเปิดด้านในด้วย ปล่อยธนูไปครับแล้วก็ดูฮิวเลือดนะครับ ที่ทหารเราหน่อย ขวานเราจะตายก่อน ใส่น้ำยาพิษที่ควีนไปครับ แล้วก็ ฮิวเลือดสักหน่อยครับ เราน่าจะใช้บ้าคลั่งด้วยนะครับ ได้ที่จะโกง ขวานเราอยู่ นิดๆหน่อยๆผู้ทำพงไพ่ของเราก็เริ่มแดงนะครับแต่ยังพอเอาอยู่นะครับ ดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ สองดาวครับ ขวานยังอยู่อีกตัวครับ อาวุธอยู่อีกสองสองอย่างครับ ลุ้นนะครับ โอ้โดนระเบิดครับยังรอดอยู่นะครับเหลือเลือดหน่อยครับอ่าผู้ทางพงไพเราเรียบไปแล้วครับ รอบนี้จะเก็บหมดหรือเปล่านะครับ เหลืออาวุธสองอย่างนะครับ ขวานเราเหลือตัวเดียวครับ เหลือคิงตวงครับเวลาก็ ห้าสิบหกวินะครับ นี่ครับอาวุธเหลือสองอย่างนะครับ พอหมดเราไม่น่ารอดนะครับ คิงมาช้าไปหน่อยนะครับ เรียบร้อยครับพอหมดเราเหลือคิงอย่างเดียวครับความหวังนะครับ กับเวลาสามสิบ กว่าวินะครับ ฟันเข้าไปฟันเข้าไปฟันเข้าไปครับ ฟันเข้าไปฟันเข้าไปฟันเข้าไปเรียบร้อยครับ น่าจะได้แค่ สองดาวนะครับออกมาไม่ได้ครับคิงของเราผู้พิทักษ์พงไพรตายไปซะก่อนนะครับ ออกไม่ทันครับ ประมาณนี้นะครับ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสองดาวนะครับถ้าปล่อยดีๆนะครับสามดาวได้ชัวร์ๆนะครับสำหรับอ่า ทหารแคน ของเรานะครับผู้พิทักษ์พงไพรนะครับ ผมว่าโอเคเลยนะครับสำหรับทหารแคนตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะ อ่าโกงเลยทีเดียวนะครับ ก็ ยังไงก็ท่านผู้ชมก็ลงไปปรับใช้กันดูนะครับผมว่าสามดาวเนี่ยสบายครับสำหรับบ้านเก้านะครับตีบ้านที่สูงฝ่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ